กาที่คลองสวนภูรีสอร์ทจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
อ่าใกล้ๆแค่นี้ใกล้ๆอ่าอ่าประธานดิ่งประธานดิ่ง
อ่าไปไปไปสนับสนุนกัน สนับสนุนรากหญ้าอ่ะขอบคุณประธานดิ่งขอบคุณพี่เตลำไสครับ
เอา ครับ เอามา
สองผู้น่ารักพี่ชายของวงการมวยเราครับ
มา มาดูลุ้นบนเวทีนะครับมีทั้งสจโต้งสจหลายสจเอกเอาลุ้นอยู่เอาฟันเลยเอาลุ้นแล้วลุ้นแล้ว
อ่า
เอา
ถ้าถ้าเป็นสวนยางก็ต้องหยอดปุ๋ยแล้วคุณสมิงขาว
เอา อ้าอ้าพี่บอกอ้าอ้าโอ้ยเอา
อ่าฝนมาแล้วฝนมาแล้วอ่าต้องใส่ปุ๋ยแล้ว ครึ่งทางแล้วเด็กใต้มันร้อยมันต้องร้อยใจมันต้องเต็มอ่ามาเปาะแปะเปาะแปะเหมือนละอองฝนไม่ได้แม่ลุกกันตังมาด้วยนะครับวันนี้อยู่หลังมุมแดงโบกแล้วนานๆออกจากถ้ำเอาฝั่งนี้กรุงเทคโนเอาละครับมาแล้ว มาแล้วนี่แหละครับ มวยรอบท็อปวันมวยมันพันดูมันต้องดูแล้วครับได้เวลา สยายปีกแล้วคุณสมิงขาวครึ่งทางแล้วอ้าวสตูลกับเมืองตรังครับใกล้ๆใกล้ๆไม่หนีแล้ว
ใส่ไปใส่ไป
เออ
ศึกเอิร์ธศึกเอิร์ธเลยลุยลุยแล้วผิวผิวเข้มนี่สตูลเอ้าไม่ต้องห่วงเอาลุยเลยกริชมณีรับไว้รับไว้รับไว้นี่นะครับศึกเจ้ามวยไทยมันมันอย่างนี้นี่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 เอามากรรมการเอาตรงชัดเจนชัดเจนเอาหาแยกก่อน
แม่สตูลนี่ต้องโกเกียรติเลยนะคุณสมิงขาว
อ่าโอเคสตูล
จังหวัดตรังก็นายกวุฒินายกวุฒิจำนายกวุฒิได้ไหม
โอ้ย อ่าอ่า เอานายกคนนี้ไม่ต้องห่วง
อ่านายกวุฒิต้องต้องพูดถึงเมืองตรัง
เอาเอาเอาวุฒิชัยวุฒิชัยเอา
บ้านเดียวอาคมเชียงไล่
อ่า
บ้านเดียวกับปลัดชาครับเพื่อนรักอาจารย์ชัยมาเสียบเออมันต้องอย่างนี้ดิวะ
โอ้โหไปโอ้โห โอ้โห เอา
มามาใส่ไปใส่ไปเออ
มา โอ้โห มากรรมการแยกก่อน
เออ
นี่นะครับเอาลุ้นต่อคุณศึกเอิร์ธเดินเลยลุยเลยลุยเลยเอาคลิปมานี้คลิปนี้ตั้งไว้คุณศึกเอิร์ธใส่มาใส่มาหน้าตาเปิดโตต่อยต่อยมาไหนแล้วไหนมานี่เลยครับมันต้องอย่างนี้
เอ้ย เออพอเครื่องติดก็ไม่ต้องเหยาะชูรสแล้ว
เออ
อ่าหน้าปูดหน้าบวมเป็นเรื่องธรรมชาติครับ แต่ว่านักมวยนี่แม่หัวใจร่างกายนี่ร้านล้านเปอร์เซ็นต์คุณจะมีขาวอ่ะ
อ่ะ โอ้โหดูดิแม่
ไม่เจ็บไม่สลบนี่ไม่จอดอยู่แล้วเอามาภาษาถิ่นภาษากายเหมือนกัน
โอ้โห โอ้โห
ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกระทุ้งเข้าไปกระทุ้งเข้าไปกระทุ้งเข้าไป
นี่ เอาเอาโอ้โหคุณศึกเอิร์ธแกหน้าเดียวเลยหน้าว่าห่างไกลรอยยิ้มชนอย่างเดียวน้ำเงินฝ่ายแดงกริชมณีเอาตั้งหลักแม่คุณตึกคุณศึกเอิร์ธลุยชนมายังเข้าไม่ได้นะครับกริชมณีแกดูดิแกขวาไป มาตั้งไว้ล็อกไล่ตีไล่ไล่แขนตีได้กริชมณีพลิกมาเทโอ้โห
โอ้ โห
นี่ลูกนี้ยอดยอดยอด
อ่าต้องชมกรรมการด้วยนะครับธนวัฒน์เสือแก้วเซฟเอาไว้เอาละครับผ่านสามยกแบบทรงคุณค่าครับเดี๋ยวกันมาครับ
อ่า
พงษ์ฤทธิเดชบัวเขียวมังมงคลแก้วขาวผ่องเพชรภูผากับสิงห์โดมทอง
โอ้โห โอ้โห
ขุนศึกน้อยแปะยิ้มสตางค์ทองกับพลายพยัคฆ์เปิดหัวแสนซนกับบัตตักนินอ้าวห้ามพลาดครับพี่สุพิษพิทักษ์ธรรมชอบของใหญ่ๆครับ
โอ้โห นี่ อ้าวดี อ่า นี่แหละครับดีทั้งนั้นดีทั้งนั้นเอ้าวันนี้อุทัยทัพอาสาด้วยชูชีพตรีพงอาสมพรดรช้างดรช้างพี่น้องชาวตรีอ้าวลุ้นอยู่หน้าจอด้วยเอ้าตีไปตีไปโอ้พลิกลงโอ้
อ่า อ่า พลิกมา อ้าว ใครๆก็ดูครับผู้กองรันสารคามจ่าเที่ยงอัธวัฒน์ก็ต้องดูครับ
อ่า อ่า
เอฟ ซี พวกเราไปบนเวทีต้องใส่แล้วยกสี่แล้ว
โอ้โห
อ้าวเดี๋ยวดูใครจะแซงทางโค้ง หรือว่าแบบม้วนเดียวจบ แต่มวยไทยนี่มันดิ้นได้มันดิ้นได้
อืมเฮ้ย โอ้ ย
ของมันดิ้นได้เอา
โอ้โหเดินอีกเดินอีกโอ้โห
เฟี้ยวฟาวแล้วเฟี้ยวฟาวแล้วเฟี้ยวฟาวแล้ว
โอ้โห เสียบโอ้ขวาไปโอ้โหตีนดีแล้วเกินเกินไปนี้ไม่ปะทะแหมสจสจเพียงไทยนะครับนี่ประภาบุษยาวดีดูอยู่ดูดูอยู่ด้วยโอ้แฟดแฟดลุ้นโอ้ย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 
โอ้ย อ้าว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 
โอ้ย
แตกหักแล้วสตอเดือดสตอเดือด
ไม่ ไม่รู้
สตอจิ้มน้ำบูดูมา
ชน โอ้โห
มาแล้วแกงไตปลาแถมมาด้วยคุณสมิงขาว
โอ้โหแกชนไม่เลิกแล้วน้ำมันนะครับเอาขุนศึกเอิร์ธขุนศึกเอิร์ธอ้าวมีแน่สิเตยลุ้นอยู่บนล็อกเอา
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มวยไทยอ่ะ
ลุ้นไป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  เอาซ้ายไป
สามสี่ห้าใส่ให้ไฟแลบ ภาวนายกสุดท้ายอย่าเต้นกันไอ้น้อง
โอ้โห แกชน
อย่าเต้นกันมาตี
ว่า
ตีเอาตีมาตีมาตีไปตีไป
โอ้ยังยัง เอ๊พอเข้านายโดนรัดโดนรัดเอาน้ำเงินลุยต่อนะครับเอาขุนศึกเอิร์ธ ลุยกฤษมณีเอากฤษมณีตีนไปออกออกข้างออกข้างออกข้างเอ้ามีหมัดหน้ารบกวนขุนศึกเอ้าขวาไปขุนศึกเอิร์ธชนอย่างเดียวนายนายยังตีไม่ได้นะครับโอ้โดนพลิกเหลี่ยมเอ้าตีไม่ได้ขุนศึกเอิร์ธ
เอาละครับวันนี้สามรอบนะครับรอบสุดท้ายของซอเอของคุณสมจิตแว่นแก้วนั้นใช้กรรมการชุดธนดลอยู่เบิกนะครับ
อ้าวโอ้โห
เอาละครับแลกกันอีกแล้วครับบนเวทีมันต้องอย่างนี้ครับเด็กใต้เอาหัวใจผู้บรรยายไปเลยเออเอาหัวใจน้ำหมิงเอาหัวใจลุงนกไปลูกเอาไปเอาไป
โอ้โห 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 อะไรเนี่ยนี่นะครับหนีไม่ออกหนีไม่ออกต้องสู้เอาชนอย่างเดียวขุนศึกเอิร์ธ
เออ
เอาชนอีกชนอีกกฤษมณีเอาซ้ายไปเอาโอ้แหม่เชิงกันดีออกให้พ้นออกให้พ้นกฤษมณีออกไปออกไปเอาขวามาโอ้โหเชิงเชา
โอ
ลง้ดานลงดาน
ยเอา สาดกันไปโต้กันไปแลกกันไปครับ เอาครับภาษาถิ่นภาษากายเหมือนกันครับไม่มีความเหลื่อมล้ำครับคู่นี้สนุกเหลือหลายครับ
นี่นะครับหลายๆฝ่ายดูรายการนี้นี่มีแน่สิทธิ์เสยเอาลุ้นด้วย ลุ้นเลย
อ่ะยกสุดท้ายสามนาทีที่เหลือครับคุณสมิงขาว อ่ะที่แน่ๆความสุขลงมาอยู่ภาคใต้แน่ครับ
แน่นอน
จะเป็นสตูลหรือจังหวัดตรังเท่านั้นเองครับ
เอา
โอ้วันนี้คึกคักทีเดียวครับ
คึกคักเยอะครับ
จากโก้ วี ไอ พี ขนกองเชียร์มาเพียบเลย
อ่าลุ
เอาครับจับโยนไปโยนไป
โอ้โห มา
ยังเป็นไปได้หมดอ้าว
เป็นได้เป็นได้โอ้ตีไปตีไปตีไป
อ่า อ่าทะเลทรายหิมะยังตกเลยคุณสมิงขาวเออเป็นไปได้หมดเป็นไปได้หมด
อ่าตกได้เลย อ้าวนี่นะครับวันนี้กัปปนาชูสุวรรณนะครับนายกอบตเกาะขนุนลุ้นรายการนี้ต่อเอาชนดิน้ำเงินชนอย่างเดียวคุณศึกเอิร์ธกฤษมณีตีนเอ้าซ้ายมาโอ้สุกเอิร์ธต่อยมา เอ้าตีมาขยันขยันมาเอา
อ้าวอ้าว อ่า เอาละครับ หมัดเท้าเข่าศอกนวะอาวุธ ห้ามใช้ศีรษะนะครับปัจจุบันเป็นกีฬาสากลไปแล้ว
โอ้โห
กล้องโลกไปแล้วครับมวยไทยเออใส่ให้เต็มที่ อย่าให้มันมีดราม่าอย่าให้มันคาใจ เอาให้มันขาดเอาให้รู้เรื่องไปเลยคุณสมิงขาว
โอ้โห ต้องไล่ให้ชนกระดานด้วยนะครับน้ำเงินศึกเอิร์ธชนอีกมาคลิปนี้แกตีหน้า ตีหน้าแกอัตโนมัติเลยเอานายแกรัดไว้รัดไว้ไม่ปะทะด้วยนะครับน้ำเงินโบกโบกไม่ใช่โบกวิ่งหนีนะโบกสู้นะโบกวิ่งใส่วิ่งใส่วิ่งใส่น้ำเงิน
อ่า อ่าอ่า ทีมงานสอสมหมายครูอีสตูลพี่กรุงเทคโน
อ่า อ่าอ่า
สตาฟเทรนเนอร์บอกเดินอีกเดินอีกเอา
อ่า
แม่ รวบไปก่อนครับกริชมณีสวนจากคาเฟ่ ทีมเดียวกับใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับ
น้ำเงิน
จากโกวีนำทีมมา
เอาน้ำเงินกำปั้นแล้วพี่เลี้ยงบอกว่ากำปั้นกำปั้นไม่มีรู้กำปั้นทำไมแกโดนเข่าไปล็อกอีกโอ้โหแกออกเป็นนะครับกริชมณีนะครับน้ำเงินขุนศึกเอิร์ธเอ้าต้องชนอีกวิ่งใส่เลยวิ่งใส่วิ่งใส่
แข้งหน้าเป็นตัวช่วยนะครับ เอาครับแม่หมดครับหมดหรือเปล่าครับแอบมองพี่เลี้ยงหน่อยหมดเลยครับแม่ก็เต็มที่แล้วนะครับ
ยอม เออเต็มที่แล้ว
คุณศึกเอิร์ธไม่มีใครว่าคุณสมิงขาวแบบนี้
ยอมยอมยอม
พยายามจะเร่งแล้วนะครับ
ไม่เดินแล้วไม่เดินไม่เดิน
โอ้วิ่งเข้าไปไม่ได้เกร็งกล้ามเนื้อนี่โดนตีนซ้ายหน้านี่มันดินอิสจุกคุณสมิงขาว
นี่แหละครับศึก
ดินอิสจุก
นี่แหละครับศึกเจ้ามวยไทยนะครับกรรมการผู้จัดการนะครับผู้เถลิงอยู่บำรุงนี่ไม่ต้องห่วงนี่มีแต่เพื่อนมีแต่พี่ไปอาหมดยกสุดท้ายนี่แหละครับพระ
แม่ภาพสุดท้ายนี่น่ารักมากนะครับทางด้านของคุณศึกเอิร์ธ
ประทับประทับใจประทับใจประทับใจ อ้าว
หรือว่าเวียนี่ก้มลงกราบเลยครับกราบรุ่นพี่นี่คือการให้เกียรติครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับ
อ้าว นี่ อ้าว อ้าว
กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติครับอ่ะคุณสมิงขาว
อ้าวนี่แหละครับ
รอชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ
รอ รอนิดเดียวรอนิดเดียวอ้าวคงเห็นกันชัดเจนแล้วนะครับ แดงนะครับแดงวันนี้นะครับกริชมณีสุจากคาเฟ่เป็นฝ่ายชนะขุนศึกเอิร์ธนะครับอขวัญเมืองไป นี่แหละครับแล้วก็รับรางวัลด้วยนะครับนี่แหละครับคุณนิพนธ์เนียมท้วมผู้แทนของ ไอ ซี พี International จำกัดปุ๋ยตราท็อปวันนะครับมอบรางวัลพิเศษอ้าวชนะรับไป